สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ขอโทษคนอีสาน แม่ร่ำไห้ ขอโทษแทนลูกสาว ไปด่าคนอีสานในคลับเฮาส์ เหตุคะนอง รู้ไม่ถึงการณ์ กลายเป็นกระแสเดือดอย่างแรงในโลกโซเชียล เมื่อมีคนตั้งกลุ่มคลับเฮาส์ดูถูกและด่าคนอีสาน วันนี้ที่จังหวัดอุดรธานีผู้สื่อข่าวเดินทาง ไปพบกับครอบครัวสาววัย สิบเจ็ด ดาวติ๊กต็อก หลังโผล่มีข่าว แจมปมด่าคนอีสานด้วย แม่ร่ำไห้ ยกมือไหว้ขอโทษแทนลูกสาว รู้เท่าไม่ถึงการณ์ และคึกคะนอง เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง ที่ตั้งห้องในคลับเฮาส์แล้วพูดคุยเหยียดคนอีสาน จนเกิดเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล พร้อมติดแฮชแท็ก คลับเฮาส์ toxic และในโลกโซเชียลมีการพูดถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมาก หลายคนที่เป็นคนอีสานแสดงความไม่พอใจที่โดนดูถูก เป็นการบูลลี่ รากเหง้าของคนไทยกลุ่มหนึ่ง จะนำมาซึ่งความขัดแย้งในอนาคตได้ โดยหนึ่งในกลุ่มคนคลับเฮาส์มีหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นคนอุดรธานี ก็ด่าคนอีสานด้วย ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับครอบครัวของน้องวัย สิบเจ็ด รายนี้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี พบกับตายาย พี่ชาย และแม่ของหญิงสาวรายนี้ โดยยายอายุ หกสิบเจ็ด ปีเปิดเผยว่า เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้จากแม่เขาเล่าให้ฟัง เสียใจมาก หลานไม่ได้ไปด่าคนอีสานแบบนั้นเลย ทั้งๆที่ตัวเขาและพวกเราก็เป็นคนอีสาน และเมื่อเช้าแม่ก็เสียใจร้องไห้หนัก แม่เขาเพิ่งผ่าตัดสมอง กลัวเขาไปผูกคอตายคิดสั้น ยายขอโทษแทนหลาน เขาอาจจะทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ด้านนายป๊อกอายุ สิบเก้า ปี พี่ชายของหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปีรายนี้เปิดเผยว่า น้องสาวอายุ สิบเจ็ด ปี เดินทางไปเรียนที่พัทยาหลายปีแล้ว หลังจากแม่ตกงานก็กลับมาทำงานโรงเชือดไก่ที่จังหวัดอุดรธานี แต่น้องสาวยังเรียนอยู่ที่นั่น ตนเองรู้ข่าวว่าน้องด่าคนอีสานในคลับเฮาส์แรงมาก จากนั้นตนก็รีบทักไปพูดคุยให้น้องออกมาขอโทษ เพราะตัวน้องเองก็เป็นคนอีสาน เบื้องต้นได้คุยกับน้องน้องบอกว่าจะออกมาขอโทษตอนนี้ตกใจอยู่ ส่วนตัวก็อยากจะขอโทษแทนน้องด้วย พี่ชายของหญิงสาวรายนี้ยังกล่าวอีกว่า สำหรับเหตุการณ์ที่น้องด่าคนอีสานในคลับเฮาส์น้องบอกว่ามีคนมาด่าก่อน แต่น้องคิดผิดที่ไปเหมาด่ารวมคนอีสาน สังคมไม่ต้องให้อภัยก็ได้ แต่ไม่อยากให้ลามปามถึงครอบครัวพ่อแม่ เพราะไม่อยากให้ครอบครัวคิดมาก ตอนนี้ครอบครัวเราเครียดหนัก เมื่อวานแม่ก็ร้องไห้ทั้งวัน ครอบครัวตนเองมีแต่คนป่วย ตาก็ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบ ยายก็ป่วยเดินลำบาก ตนเองก็พิการแต่เกิด ส่วนพ่อเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนแม่ก็เพิ่งผ่าตัดสมองมา นางสาวนิก แม่ของน้องแพนเปิดเผยว่า รู้ข่าวว่าลูกไปด่าคนอีสานประมาณหนึ่งทุ่มเมื่อวาน ลูกสาวคนนี้เป็นลูกสาวคนเล็กไปเรียนอยู่พัทยา พอแม่กลับมาที่บ้านเกิดที่อุดร เขาไม่ได้กลับมาด้วย เขาเป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเอง หลังรู้ข่าว แม่เสียใจ เมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืน แม่ขอโทษสังคมด้วย ลูกทำอะไรไม่รู้จักคิด แม่เสียใจมาก อาจจะเป็นเพราะตนเองสอนลูกมาไม่ดี แต่ไม่เคยสอนให้ลูกเป็นแบบนี้ อยากจะวอนสังคม ให้อภัย ขอโทษแทนลูกที่พูดไปแบบนั้น ขณะที่ชาวบ้านหลายคนมองเรื่องกลุ่มคนด่าคนอีสาน โดยบอกว่ารู้สึกไม่พอใจ คนอีสานเป็นคนใจดีจริงใจ มีมิตรที่ดีต่อกัน ทั่วทุกภาค ส่วนตัวน้องเขาก็เป็นคนอีสาน ไม่น่าจะดูถูกกันเลย ใครเห็นก็เรียกกินข้าวด้วย เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แบ่งปันกัน รักกัน ไม่ใจดำด้วย อยากขอให้น้องเขาออกมาขอโทษ หากทำอะไรผิดไปแล้ว อาจรู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ได้ คนอีสานเป็นคนให้อภัย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ